Minecraft ep หนึ่ง มา ไม่ใช่ ep หนึ่งดิ เออ อะไรวะหมดสร้างสรรค์ละกันหมดสร้างสรรค์ นะครับ มา เริ่มเลย ไว้ข้างบนก่อน ผมจะมา เล่นคราฟแมนในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ โฆษณามา กดเล่นไปเลย ครับ โอเค ไม่ดีเดี๋ยวผมพาไปรีวิวบ้านก่อน ครับ โลกนี้ผมตั้งใจสร้างมาก ผมสร้างประมาณสองชั่วโมงได้อ่ะ อืม ผมไม่ได้โม้นะ ผมจะพาไปดูนะครับ ของก็ เดี๋ยวรอไปดูเลย รอดูเลย รอดูเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อืมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เมื่อไหร่จะได้วะ สองผ่านไปหนึ่งนาทียังไม่ได้เออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ครับ นี่ นี่ ผมศพม้าของผมนะครับ ทุกคนต้องตะลึงเพราะ มันใหญ่มากๆอุ้ยโคตรใหญ่ บินขึ้นไปตรงนี้ โคตรใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปบ้านนะครับ สอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือต่างๆ บางอันก็ใช้ไม่ได้หรอก นี่มีเตียงนอนด้วย มีหน้าต่างเปิดได้ อ่า ปีนขึ้นไปเลย ตรงนี้ก็จะมีหนังสือไปช้านะ ตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นด้วย มุดไว้อะ ขึ้นโคตรเร็วอะ และชั้นชั้นสามนะครับ เป็นกำลังใจฝาก ตามด้วยนะ พระอาทิตย์จะตกดีละ สวยงามอ่ะ สวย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  คนบ้าอะไรวะชมตัวเองอ่ะ ก็เราไง เออเออเออ พูดเองอะไรวะ เออ พอเวลา ช่วงเช้า โอเคเช้าแล้ว ผมก็ ผมจะสร้างอะไรดี จะเป็นฟาร์มไหมหรือจะเป็น ไม่ได้ลืมใส่ เพื่อนเข้าไป นี่เป็นไงชุดเกราะผมเป็นไง ครึ่งบนทอง ครึ่งล่างชุดเกราะในที่ไรอ่ะ อืม โคตรเท่ อ๋อ ไข่อยู่ไหนไข่ เอาเป็นพริกแล้วกัน แค่นี้แหละ อยากให้มีเพื่อนมาคนหนึ่ง ต้อง นะครับผม ต้อง ขึ้นไปข้างบนก่อน เอออันนี้มันก็ไม่ได้ โอเคให้คนมาอยู่ตรงชั้นสามเลยดีกว่า เขาทำอะไรดี <coughs> ไปเกี่ยวข้าวดีกว่า อ่า เออ วิลเลจเจอร์เกี่ยวข้าว แล้วมีผลผลิตไง เออ ฉลาด ฉลาด ผมเรียนได้เกรดสี่ด้วย อืม ไม่อยากจะโม้ ก็ผมปากเหม็น คนอะไรว่าด่าตัวเอง ตัวผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ชอบด่าตัวเอง มาเริ่มไป เริ่มจากเคลียร์ก่อนเคลียร์ ตรงนี้รอบเนินเนินตรงนี้มันสูงเกิน ต้องเอาให้มัน ผมว่า แป๊บนึงครับ กว่าจะทำเสร็จก็ อือหือ แบบ โคตรนานเลยนะครับทุกคน มีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ มา มาทำฟาร์ม วิลเลจเจอร์นะครับ ไม่เดี๋ยว ผมบอกจะทำอะไรวะ ลืมคำพูดตัวเอง นับ มา อ๋ออันนี้ ก็ต้องมีถังน้ำ ถังน้ำ ถังน้ำ ถังน้ำอยู่นี่ นะครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อยู่นี่ ลูกที่ห้าก็วาง ใส่น้ำ และ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปะ เป็นไง ผมนี่ เออ อะไรวะ โมจะลืมตัว เฮ้ย อ๋อ มัน ยังไม่ได้วาง ยังไม่ได้วาง เฮ้ย ไว้ก่อน ให้ไว้ก่อน มันไม่ถึง สี่บล็อก ไม่เป็นไร โกรธแล้วยิ้มผมอะโกรธแล้วยิ้ม บอกเลย บ้านนี้ผมทำสองชั่วโมง พื้นที่ราบตรงนี้ ผมทำยี่สิบนาที ผมเล่นเก่งพอๆกับดีมอ่ะ อืม ผมว่าเกินจริงไปอ่ะ อืม บอกความตรงด้วยอ่ะ อืม ผมขอนี่เงียบๆแป๊บนึงนะครับ เพราะ ผม ตั้งใจสร้างมันมากๆ ขอไปนอนก่อนด้วยกัน ไม่ดิ เออนี่แหละแต่ทำไมฝนมันไม่หยุดตกสักทีวะ ให้มัน ทำ ระหว่างฝนตกเนี่ยแหละ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสอง สามสี่ แปลกๆวะ แปลกๆวะ คำนวณผิดปะวะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คำนวณถูก ก็คำนวณถูก หรือเปล่า เนี่ยก็คำนวณถูก อะไรวะ ตรงนั้นก็ทำได้สี่แล้วนะ อะไรวะ ช่างมันช่างมันช่างมัน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เฮ้ย ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก บล็อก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 ล็อกมันไก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด เล่นไปเรื่อย เด็กๆก็อย่างนี้แหละเฮ้ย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 น้ำลอยกลางอากาศ โอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รู้ไหมผมได้คำพูดนี้มาจากใคร เขาเป็นไอดอลผมด้วย ก็คือ พี่เมอร์ลาสนั่นเอง ผมชอบดูเขามากนะครับ เขาเป็นต้นกำเนิดที่คลิปนี้เลยครับ เอาเฮ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ น้ำหายไปเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวมัน แปลกๆไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ อ๋อ ความโง่ นี่คือความผิดพลาดนะครับ แก้ได้ คุณผิดพลาด แก้ได้นะครับ แก้ได้ อันนี้เหรอ ตูม ครบสี่หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ครบ เออ ก็ได้อยู่ เออ ครบ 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 ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมโง่เอง ผมโง่เอง ผมว่าวันนี้มันก็ไม่เสร็จอะ ผมขอตัดไปตอนที่ทำฟาร์มตรงนี้เสร็จเลยนะ ไป อ่ะ เอาละ ผมก็ได้สร้างอันนี้เสร็จแล้วนะ ทุกคนน่าจะสงสัยว่าพื้นที่ตรงนี้มีไว้ทำอะไร ผมก็จะเอาไว้สร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ อี พี นี้ขอจบแม่เลย การสร้างนี้ครับ อี พี หรือการสร้างวะ อี พี แล้วกัน อี พี อี พี อี พี นี้ขอจบ อี พี นี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้สร้างเสร็จแล้ว เราชม อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วุ้ย ทำเสียงอะไรวะ ขอโทษนะ